พ่อแม่พี่น้องเพื่อนๆใครมีปัญหามั่งไหมคะ แต่ก่อนเพชรนะคะ ลุกก็โอยนั่งก็โอยโอ้ยปวดบั้นเอว คุณหมอบอกว่าเป็นกระดูกทับเส้นที่บั้นเอวอักเสบเรื้อรังค่ะ เพชรลุกทรมานมากจะลุกทีต้องให้น้องให้หลานดึงลุกจากที่นอนนะคะ ปวดมากหัวเข่าก็อักเสบเรื้อรัง คุณหมอบอกว่าข้อเข่าเนี่ยเส้นเอ็นอักเสบมากใช้งานหนัก แล้วเพชรก็ยังเป็นนิ้วล๊อคพังผืดนะคะ10 นิ้วฉีดหมดแล้วค่ะ3 เข็ม4 เข็ม จนคุณหมอไม่ฉีดให้แล้วบอกว่ากระดูกจะพรุนอันตรายนะคะ แล้วก็เจ็บข้อมืออักเสบเรื้อรังหมอบอกว่าจะให้ผ่าเพชรบอกเพชรไม่ผ่าผ่าแล้วก็เจ็บแล้วก็เสียเวลาทำมาหากิน เพชรบอกเพชรไม่ผ่าขอยาไปทานค่ะคุณหมอ นะคะ เพชรเจ็บทรมานมากหาหมอฉีดยาก็ไม่หายหัวเข่าก็โดนไปแล้ว3 เข็มค่ะ ข้อมือนี่ก็3 เข็มนิ้วล๊อคพังผืดนี่ก็บางนิ้ว3 เข็ม บางนิ้ว4 เข็มนะคะ จนคุณหมอไม่ฉีดให้แล้วอันตรายขอครั้งสุดท้ายนี่ขอยาคุณหมอมาทาน พอดีเพชรมีบุญวาสนาได้เจอท่านผู้ใหญ่ท่านก็แนะนำให้เพชรรู้จักกับน้ำมันนวดสมุนไพรอาจารย์โรจน์ค่ะ อุ้ยเกาหลังไม่ถึงเอื้อมก็ไม่ได้ถอดเสื้อในใส่เสื้อในก็ยากต้องให้คนในบ้านครอบครัวใส่ให้ก็มีนะคะ ผู้หญิงบางคน เจ็บหัวเข่าก็เจ็บเดินขาลากขาเป๋อย่างกระเป็ดชาไปหมดทั้งมือทั้งเท้าโอ้ยมันทรมานเหลือเกินจะลุกก็ลุกยากต้องลากต้องดึงมาเจอน้ำมันตัวนี้ เอ็นยืดของอาจารย์โรจน์เนี่ยเพชรประทับใจและรักมากค่ะ มันทำให้เพชรหายจากอาการเจ็บปวดตอนนี้เพชรนั่งนวดคนเฒ่าคนแก่วันหนึ่ง5 คน 10 ชั่วโมงเพชรก็นั่งขัดสมาธิได้ไม่มีอาการเจ็บปวดอันเดิม เข่าก็ไม่ปวดนั่งคุกเข่าได้พับเพียบได้นะคะ เพชรข้อมืออะไรก็ไม่เจ็บแล้วดีทุกอย่างนะคะ มือนิ้วก็ไม่ล็อกแล้วตอนนี้นะคะ ดีขึ้นแต่ชาก็ยังมีอยู่นานๆครั้ง อาจจะชาไม่มากเพราะเพชรยังใช้แรงทำงานใช้มือทำงานนะคะ ถ้าเพื่อนๆใครมีอาการแบบนี้อย่าให้อาการทรมานอยู่กับเรานานนะคะ น้ำมันตัวนี้เป็นเนื้อครีมนาโนนะคะ เพื่อนหอมมากค่ะ
น้ำมันนวดสมุนไพรเอ็นยืดของอาจารย์โรจน์ 15-20 นาทีตอบโจทย์ สนใจโทร 0819091989 หรือ ไลน์ ID 0919091989 สินค้าขายดี